กา โอเคนะสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง นาวแซทีวีนะครับวันนี้ มาเล่น อาร์ โอ วี ในไอดีใหม่ เป็นตัวใหม่โลดเลย เป็นสานิต เล่นใหม่อีกแล้ว เล่นใหม่อีกแล้ว ก็ ถามว่าทำไมถึงเล่นใหม่น่ะเหรอ เพราะว่า นั่นแหละคือมันต้องนั่นแหละเออ เกลียดพูดลุยกันเลยดีกว่า โอ้เจอเซลฟิส โอ้โหดจังเลยโอ้โหดจังเลย
ต้องหาของแล้ว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเล่นไม่เก่งหรอกครับ ไปดูในคลิปโอกาสได้ผมลงไปสามคลิปมั้งสามคลิปแหละใช่สามคลิป แพ้ไปตาหนึ่งด้วยสองตาเลยแหละชนะตาเดียวตานี้มาดูกันจะชนะไหม เอาวีพาสสี่นะครับงา มาโลดมาโลดมาทั่วมาทั่ว มาทั่ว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  โดนโลด ก็จะกลับไปหนึ่งตัว อ๋อ หนีก่อน ก็ตอนนี้นะครับ
แล้วเล่นอะไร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 
ก็โอเคนะครับ กระโดดสับสับ สับ ทุกคนว่าผมมากวนอ่ะ เออนั่งคานอ่ะเออ ผมไม่ลงคลิปลงให้แล้วโอเคไหม เพิ่งเล่นมาเจอบอทนะ <laughs> เพิ่งเล่นมาเจอบอท <laughs> ขำเลยวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโชะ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  อี เกือบตายนะ โอ้ โอ้ โอ้รีบจบแล้วกันเล่นแมตช์เดียวพอ อยู่แค่สปีดดิฟเตอร์ต่อ มีคนเดียวแค่คนเดียวก็เล่นต่อแล้วเว้ย ตึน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  คนดูคนเดียวก็แค่ต่อแล้วจ้า ก็นะครับเราก็จะฆ่าสักห้าตัวก่อนนะห้าตัวพอแล้วก็จบเกมกันเลย พอนะจะเจอบอท เจอบอทไง เฮ้ย เฮ้ย สับสับหงายหงายอ้า เฮ้ยโอ้ทำไมเป็นคนเงี้ย เล่นอะไรวะเนี่ย มาชั่ว เอา เออเอาเข้าไปอ่ะ มานี่มานี่ อ่าเออดีโอเค บึ้มโบะโบะ อุ้ยเกือบกด เอ็กซ์ คิว แล้ว จบเลยกันกี่ขั้น จบโลดจบโลด ไม่อยากจะเล่น แต่เพื่อให้มีคลิปไง เฮ้ย ยังตีเราไม่เข้าหรอกเว้ยจบ ตื่นตื่นตื่นเดินเดิน ก็จบแล้วนะครับเร็วมาก บอกว่าฆ่าสี่ตัวเออบอกว่าฆ่าห้าตัวได้สี่ตัว เอ้ยเครียดเลย บอกแล้วคุณเล่นของแท้ ไม่ โอเคเอาเป็นว่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม